คือ จักรยานช่อหายหรือว่าช่อไม่ได้เอามาจากที่ทำงาน มันไม่มีจักรยานช่อน่ะเอ๊ะหรือว่าช่อเอาไว้ที่ทำงาน โอ้ยจะ8 โมงแล้วด้วยทุกคนดูช่อนะ ช่อคิดว่า ช่อมีจักรยานนะคะแต่ช่อก็ไม่แน่ใจอีกว่า จักรยานช่อเอาไว้ที่ทำงานหรือว่าอยู่ที่นี่นะคะ จะปั่นจักรยานไปทำงานทุกคนแต่ว่า <laughs> ฉันหาจักรยานไม่เจอ จะ8 โมงแล้วด้วยอุตส่าห์ว่าออกจากห้องช้าอุตส่าห์ว่าออกจากบ้านช้าเพราะว่าจะปั่นจักรยานนะคะแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือ จักรยานไม่มีน่าจะอยู่ที่ทำงานเดี๋ยวทุกคน ใช่ไหม โอ้ ทำไมเป็นคนแบบนี้ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าตัวเองลืมไว้ตั้งแต่ตอนไหนป่านนี้คงตากแดดตากฝนไปหลายวันแล้วล่ะ งงมากแม่ รีบเดินค่ะทุกคน เพราะว่าเข้างาน8 โมงนะคะตอนนี้ก็คือ8 โมงแล้ว ดูสิความเบลอของช่อนะคะ ได้ อากาศเริ่มเย็นลงนะคะ น้ำค้าง ตามยอด ก็จะมีน้ำค้างหน่อยนะ ปกติเวลาเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้อนก็จะไม่มีนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นแบบ น้ำค้างเกาะ ปลายหญ้า <laughs> ทำไมเป็นคนแบบนี้ อีก40 ปีข้างหน้าช่อจะ หลงหลงลืมลืมบ่เนาะ อารมณ์เสีย โอ้ดอกไม้สวย เหนื่อย หายใจไม่ทันถึงที่ทำงานแล้วนะคะทุกคน อ่ะ นี่ จักรยานช่อ โอ้ย จอดกี่อาทิตย์แล้วเนี่ย โอ้ยพี่ขอโทษ ดู ตายแล้ว ล้อแบนไหมอ่ะ ไม่แบน โอ้ย ฉันก็ตามหามีคนพยายามเปลี่ยนรหัสเราไหม ไม่มีหรอก <laughs> เหนื่อย แล้วทีนี้หาทางออกไม่เจอนะทุกคนเพราะว่าเขาเปลี่ยนใหม่อ่ะปกติแล้วตรงนี้เขาจะไม่มีนะเขาจะเอาตรงนี้ออกแล้วเราจะออกทางนั้นเลยค่ะแต่ว่าทีนี้เขาเปลี่ยนที่กั้นนะคะมากั้นตรงเนี้ย ดีนะ <laughs> ที่ยังอยู่เดี๋ยวหาทางออกจักรยานก่อน เหมือนเขาปิดตายยังไงไม่รู้ว่าทุกคน เพราะว่ามันไม่มีที่ออกเลยอะค่ะเราต้องยกจักรยานข้ามแล้วมั้งช่อว่านะจริงๆนะ มันไม่มีที่ออกอะค่ะ ก็ทุกคนจะเห็นไม้ไหม เป็นสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ อ๋อ เขาให้เข้าทางเดียวค่ะ คือทางนี้ เสียง ไปหน่อย ไปหน่อย นี่ค่ะ ให้ออกทางนี้ ยาก โอ้ย ตาย แล้วก็ออกทางนี้ด้วยค่ะ นี่ ทางนี้ทางออก ขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ายังทำงานไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่ช่อเคยบอกนะคะ เวลาช่อหยุดงานไป 2 วันปุ๊บกลับมาปุ๊บมันจะ katastrof นะคะ คือเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยค่ะทุกคน แก้วแตกก็ไม่เก็บ วังก็ไม่ได้สำระให้ช่อนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะว่าช่อรู้อยู่แล้วแหละว่า เราทำงานกับคนหมู่มากอะเป็นยังไง แต่บางทีเราก็รับไม่ได้ไง ในการที่แบบว่า โอ้โห <laughs> บางทีก็คือรับไม่ได้อะ บางทีก็เกินไปนะคะ เกินไปลูกพี่ ลูกพี่ก็ทำเกินไปนะคะ ทำงานเหนื่อย วันนี้มีพนักงานมา 4 คนนะคะ คนละ ตอนนี้ช่อได้อยู่10 ห้องนะคะ 10 ห้อง แต่ว่าช่อต้องไปทำห้อง storstäd ก็คือทำความสะอาดใหญ่นะคะ ก็เหมือนเดิม เพราะว่าเขากลัวว่ากำหนดการในการที่จะทำห้อง städa ทำความสะอาดครั้งใหญ่อะมันจะไม่ถึง มันจะไม่ ตรงวันและกำหนดเดือนที่เขากำหนดไว้นะคะ เขาก็เลยต้องให้ช่อไปทำซึ่งช่อก็ทำคนเดียวค่ะทุกคน คนเดียว ช่อห้องหนึ่งที่เป็น storstäd ช่อทำคนเดียวก็คือ 2 ชั่วโมงนะคะ ช่อทำงาน 6 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี้ย4 ชั่วโมงเนี้ยก็คือ 10 ห้องนะคะ 10 ห้อง เพราะว่าตามกฎของบริษัทแล้วอะ3 ห้องต่อ 1 ชั่วโมง 6 ห้อง 2 แล้วก็ 9 ห้อง 3 แต่เขาให้ช่อ 4 แต่เขาให้ช่อ 4 ชั่วโมง แล้วทีเนี้ยพอ 4 ชั่วโมงปุ๊บ ช่อต้องทำให้เสร็จ 10 ห้อง พอ 10 ห้องปุ๊บ อีก 2 ชั่วโมงที่เหลือ ช่อต้องไปทำ storstäd ก็คือห้องใหญ่คนเดียวนะคะ ซึ่งเราไม่มีคนนะคะทุกคน พนักงานก็เขาปฏิเสธที่จะไม่มาทำงานนะเนาะ คือเขาสามารถปฏิเสธได้เพราะว่าเขาไม่ใช่พนักงาน fast นะคะ เขาเป็นพนักงาน extra นะทุกคนเขาสามารถ บอกว่าไม่ฉันไม่ไป เขาสามารถปฏิเสธได้นะคะทุกคน <sighs> เอาซะบ่นะคะ จริงๆอะรองเท้าตัวนี้มันเป็นรองเท้าสปานะคะ คนที่มาทำงานอะต้องเอารองเท้าสปาตัวนี้ลงไปข้างล่าง เพราะว่า ทุกวันอะพนักงานของโรงแรมเขาจะต้องมาดู เขาจะต้องมานับรองเท้าสปานะคะ แล้วเขาไปแลกนะกับ ของโรงแรมไอ้เขาไปแลกเขาเรียกไปนับ ลูกค้ากับโรงแรมนะคะ เราไม่สามารถที่จะเก็บรองเท้าตัวนี้ไว้ในห้อง förrådet ในห้องเก็บของได้นะคะ ทุกครั้งที่มีรองเท้าตัวนี้ต้องรีบเอาไปให้เขานะคะ ทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ เราทำงานกับหมู่มากเราต้องใจกว้าง <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ขออนุญาตไปทำงานก่อน แต่ก็ก่อนที่จะไปทำงานก็ <laughs> ไปแล้วค่ะ